สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะลาวสตาร์วันที่ 26 นะคะ แนวทางลาวสตาร์ มาดูกันเลยค่ะ แนวทางลาวสตาร์ที่แอดให้ไปวันที่ 25 นะคะ ก่อนที่เราจะมาดูแนวทางวันที่ 26 มาดูแนวทางวันที่ 25 ที่แอดให้ก่อนนะคะ แนวทางลาวสตาร์วันที่ 25 แอดให้ฟันรูด 1 กับ 0 นะคะ ก็เข้ามาที่ 0 บนแล้วก็ 0 ล่างนะคะ ผลที่ออก 0 5 4 แล้วก็ 70 นะคะ แอดเน้นๆ 10 แล้วก็ 60 นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเน้นแอดเลย 60 ก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ มันเพิ่มไปแต้มหนึ่ง แอดให้ 60 มันเพิ่มแต้มหนึ่ง60 70 นะคะ ถ้าใครฟันรูดก็ได้นะคะรูด0นะคะ แล้วก็ข้างบนไปอยู่หลักร้อยนะคะ เดี๋ยวแอดให้ 53 ใช่ไหมคะ ก็ไปเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งเป็น 54 เนี่ย เสียดายนะคะ มันก็เข้ามา 2 วันแล้ว 2 หรือ 3 วันเนี่ย แต่ที่มันก็เข้ามาแบบนี้นะคะ แต้มหนึ่งหลุดแต้มหนึ่งเพิ่มแต้มหนึ่งอย่างนี้นะคะ มาดูแนวทางวันที่ 15 ต่อเลยค่ะ วันที่ 16 นะคะ แนวทาง เวลาสตาร์วันที่ 16 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ แนวทางวันที่ 26 นะคะแอด คำนวณได้แล้วค่ะคำนวณออกมาแล้วนะคะได้ อะไรมาดูกันเลยค่ะ แนวทางวันที่ 26 แนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 26 นะคะ แนวทางวันที่ 26 เลขที่แอดคิดว่าน่าจะมามีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ มีตัวแรกนะคะ ตัวแรก 9 3แล้วก็ 5 4 7 2นี่นะคะออกมาได้ 6 ตัวมี 9 มี 3 มี 5 มี 4 มี 7 มี 2 นะคะ แนวทางวันที่ 26 แนวทางลาวสตาร์นะคะ ตัวแอดเน้นๆวิ่งลูดนะคะฟัน4นะคะฟัน4วิ่ง4ลูด4นะคะวันที่26วิ่งลูด วิ่งลูด4นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็ลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพราะแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหวยจะออกอะไรนะคะแอดก็พูดได้แค่นี้นะคะ มันเป็นแค่การคิดคำนวณ การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะคำนวณออกมาได้ มาดู ตัวแอดเน้นตัวแอดฟันธงนะคะว่าน่าเล่นตัวไหนตัวไหนน่าจะมาอย่างนี้นะคะถ้าใครชอบเล่นลาวสตาร์ก็มาดูกันเลยนะคะรับชมกันเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะคู่แรกที่แอดจะจับคู่ให้นะคะมี9 4 9 7 9 2 3 4 3 7 3 2แล้วก็5 4 5 7 5 2นี่นะคะแอดคำนวณออกมาได้หรือจับคู่ได้แล้วนะคะมี9คู่นะคะ แอดฟันรูดสีนะคะแนวทางลาวสตาร์วันที่26นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ฟันรูดสีเน้นเน้นวิ่งรูดสีนะคะมีสีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะที่แอดเน้นเน้นฟันธงนะคะ ตัวไหนน่าเล่นตัวไหนน่าจับเล่น ตัวแรกคือ9 4 3 4แล้วก็5 4 5 4เนี่ยจะชนตัวเก่าที่ออกไปของวันที่25นะคะ054นะคะแต่มันก็แบบว่าคำนวณได้ ตัวเก่านะคะ54นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้น ฟันธง4รูด4นะคะเน้นๆวิ่งรูด4นะคะ วันนี้แอดก็พูดเหมือนเดิมนะคะแอดก็จะพูดเหมือนวันที่แนวทางวันที่25นะคะแอด วันที่25แอดฟัน1กับ0ใช่ไหมคะ วันนี้แอดก็ฟันธงที่4แล้วก็9นะคะฟันธงนะคะ4แล้วก็9นะคะ เนี่ยค่ะสมมติว่าแอดฟันรูด4กับ9อย่างนี้ใช่ไหมคะ สมมุติเราเผื่อถ้าสมมติว่า4แอดไม่มาเงี้ยมันมา9เงี้ยเราก็เล่น 94 97 92อย่างนี้นะคะเนี่ย คำนวณออกมาได้ตัวเน้นตัวฟัน94 34แล้วก็54นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็ลงให้ได้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหวยเราจะออกอะไรนะคะ34นี่ก็สวยนะคะแอดเน้นๆนะคะ ตัวนี้นะคะฟันธง94 34 54ตัวนี้ก็ลองหน่อยนะคะ52 52 92นะคะ เนี่ยค่ะที่แอดเน้นให้นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มันหลุดวันหนึ่ง พรุ่งนี้ก็อาจจะเข้าได้นะคะเพราะว่า เราก็ไม่รู้อีกแล้วค่ะว่าจะออกอะไรนะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะถ้าชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดหน่อยนะคะช่อง YouTube 99 SP พารวย ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้ากดไลค์กดติดตามสมมติว่าวันนี้แอดให้ถูกอย่างเงี้ยพรุ่งนี้จะได้เปิดเจอนะคะมันจะแจ้งเตือนนะคะว่าแอดลงหวยฮานอยให้มันจะเด้งให้นะคะมันจะเด้งบอกนะคะว่าแอดลงนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะยังไงแอดก็ขอฝากด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube 99 SP พารวยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ